สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พอดีวันนี้ผมมีโอกาส ได้ไป เจอกับกระสุนตัวนี้มา เป็นกระสุนขนาด.22นะครับ ซึ่ง เขาบอกว่ามันเป็นลูกเงียบนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเงียบขนาดไหน ก็ดูจากสเปคมันคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวนี้น้ำหนักหัวกระสุน 20 เกณฑ์นะครับ ความเร็วที่ 420 ฟุต ต่อวินาที นะครับ ยี่ห้อก็ยี่ห้อนี้นะครับ ไม่กล้าออกเสียงแล้วเดี๋ยวพลาดนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากระสุนกันดีกว่า นี่นะครับแพ็คกิ้งก็เป็นอย่างนี้ ที่ท้ายของกระสุนนี่รู้สึกจะเป็นรูปอะไรเนี่ย รูปนกนะครับ ใช่ไหมนกหรือยุง นกนะมั้ง ครับ หัวกระสุนนี่ครับก็เป็นอย่างนี้ ขนาด น้ำหนักหัวกระสุน 20 เกณฑ์ตามกล่องบอกนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองยิง ด้วยปืน Smith & Wesson นะครับ MP15 ตัวนี้จะเป็นปืนกึ่งอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า เพราะว่าดูแล้วเวลาโหลดกระสุนเข้าไปในแมกกาซีนเนี่ยมันห่าง นี่นะครับแต่ลองป้อนกระสุนดู เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันก็ป้อนกระสุนเข้าลำเพลิงได้นะครับ เนี่ย ก็เข้าได้ปกติ ก็เดี๋ยวนี้เราจะลองไปลองยิงมันดูว่า มันจะทำให้มันจะบริหารกลไกของปืนได้หรือเปล่า มันจะคาบปลอกไหม หรือมันจะคาบปลอก แล้วเสียงมันจะดังขนาดไหน หรือว่าจะเบาขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป ก็หลังจากที่ยิงแล้วเมื่อกี้ ผมลองยิงไป3นัดนะครับ ไม่อยากยิงเยอะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย ราบรื่นสักเท่าไหร่ แต่ ส่วนตัวคิดว่าข้อดีมีไหมมีนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวก็คือหนึ่งเลยเงียบนะครับ เงียบมาก เสียงมันประมาณแบบ เสียงลูกเลื่อน เสียงเบากว่าลูกเลื่อนเลื่อน เอาลูกเข้ารังเพลิงนะครับ เบากว่า เสียงมันดังแค่แบบเหมือนเรายิง เปล่าๆครับ แป๊กแค่เนี้ย นี่คือข้อดีของมัน แล้วก็มันไม่ได้รุนแรงมากนะครับ ยิง พวก สัตว์มีพิษในบ้าน อันนี้ผมว่าโอเค แต่เอาไปยิงนกนี่ไม่แน่ใจจะตายหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ผมยิงไปสุดสนามนะครับ ที่ลองยิงดู สุดสนามมันประมาณ 50 เมตร กระสุนมันตกก่อนสุดสนามครับ มันไม่ได้ ไปชนกับเนินดิน มันร่วงลงก่อน ผมคิดว่าระยะหวังผลน่าจะอยู่ประมาณสัก 20-30 เมตร ไม่เกินนี้ครับ น่าจะยิงได้ แล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งของมันคือมันไม่ขัดปลอก ก็จริง แต่มันก็ไม่คาบปลอกเช่นกัน มันทำให้เราบริหารกลไกด้วยมือ ได้ต่อเนื่อง นะครับ ก็แบบประมาณว่าปืนลูกเลื่อนเลย มันไม่คาบปลอกอะ่ะ ก็เราสามารถยิงได้ต่อเนื่องแค่เราต้องบริหารกลไกเองแค่นั้นนะครับ ก็รวมๆแล้วผมว่า ติดบ้านไว้ก็ดีครับ เรายิงหนูยิงงูในบ้านน่าจะได้อยู่ตัวนี้ ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองเอาไปยิงพวก ผลไม้พวกแตงโม ใหญ่ไปป่ะไม่เอาเลยยิงพวก แอปเปิลอย่างเงี้ยให้ดูแล้วกันนะครับโอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ใคร มีประสบการณ์เกี่ยวกับกระสุนชนิดนี้มาแชร์ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับโอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมนะครับ ขอบคุณครับ